โรงเรียนนี่แต่ห้องปหนึ่งจนฮอดปห้าเนาะหลังจากนั้นมหนึ่งต้องไปเรียนอยู่ในเมืองเนาะ ครับสวัสดีทุกคนเนาะคลิปวิดีโอนี้รัดมาอยู่ที่หมู่บ้านอ่าผาลัวเนาะเมืองศรีโปนแขวงสะหวันนะเขตเนาะพาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวส้มบรรยากาศความเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านแห่งนี้เนาะหมู่บ้านแห่งนี้ก็เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบลูเลยอยู่ในหมวดหมู่ของเผ่าตรีบ่เผ่าหยังประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยอ่าเป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่กว้างปานใดเนาะแล้วก็เป็นหมู่บ้านที่ว่าอ่ายังคงรักษาความเป็นดั้งเดิมอยู่เนาะก็คือ เป็นหมู่บ้านแบบเก่าแก่นะรักษาความเป็นธรรมชาติได้ดีเนาะเดี๋ยวเราเลาะเบิ่งบรรยากาศภายในหมู่บ้านเนาะทุกคนเนาะ นี่บรรดาสาวๆกำลังอาบน้ำในยามแลงเนาะตอนนี้เวลาประมาณห้าโมงสามสิบห้านาทีทุกคนเลยหมู่บ้านนี้ห่างจากตัวเมืองเซโปนก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลเมตร เป็นหมู่บ้านที่ว่าตั้งอยู่ในอ่าท่ามกลางป่าไม้อ้อมรอบหรือว่าเป็นบ้านป่าบ้านดอย ไฟฟ้าบ่ทันได้เข้ามาถึงในหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านของพี่น้องชนเผ่าบลูเนาะอากาศกำลังสดชื่นแจ่มใสแล้วตอนนี้โอ้ตะเวนตกดินแล้วแต่ว่ายังแจ้งอยู่ได้แถวนี้ได้พี่น้องเอ้ยช่วงนี้ก็เป็นฤดูที่ว่าเขาเจ้าเริ่มฮูดเข้าให้แล้วได้พี่น้องเอ้ยอืมหมู่บ้านนี้บ่มีวัดเด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นเราเข้าเนาะเราเข้าเลยยุ่งเข้าสบายดีเฮ็ดหยังอยู่เนาะโอ้ได้เฮือนหลังใหม่เลยเนาะ
ใจ เออเอออยู่ดีมีแฮง้
โอ อันนี้มุงเลยเนาะแม่เนาะ
เออ
มุงแล้วนี่เฮามาปีกายนี่
มุ่งแล้วลูกไปเอ็ดงาน
อ่าบาลัดมาปีกายนี่ยังบ่ได้มุงตอนนี้
เออไปเอ็ดงานจีนดูเออได้ห้าหกแสนที่ชื่อชิมชีนี่
โอ้ โดยโดยโดย
ได้ยังบ่แม่ก็หมายบ่เออ
ลูกชายบ่ลูกชายลูกสาว
เออ ลูกชาย ลูกชาวได้ผัวแล้ว
อ๋อโดยโดยลูกชายไปเฮ็ดงานเนาะอยู่บริษัท
เออเออ
อ๋อมาแล้ว
เอ็ดงานจีนนี่
อยู่บริษัทจีนนี้
เออห้า
โดย
ห้าชิปห้าชิปเอาก็ไปห้าแสนหกแสน
โดยโดย มาแล้วซื้อสังกะสีในมุงเฮือนเนาะ
เออที่ชื่อมุงเฮือนนี่ลูกเออแต่เฮ็ดกินอยู่ลูกนี่ตลอดเออ
<laughs> เออคักแล้วเด้บัดนี้ โดยโดยโดย โดยโดยตะกี้อยู่เฮ็ดกินตารางตลอดเนาะ
เออ เออเออตารางตลกนี่อ่ะ
โอเค โดยโดยเอาขอบใจเด้อยังรอก่อนปลาทุกแถวนี้
เออ
<laughs> เฮ็ดหยังหำเด็กน้อยหลายขนาดพี่น้องเอ้ยเซลๆอยู่
กินเมี่ยง
กินเมียงบ่หั่นโอ้กินเมียงยามค่ำเนาะปลาโธ่
ไทยเนี่ย ลูก
โอ้แมว
แมว
ภาพบรรยากาศในยามแลงเนาะพี่น้องเนาะโอ้สีสันก็สิเป็นประมาณนี้ทุกคนเลย ฝนหากะเศร้าตกใหม่ๆแถวนี้เนาะพี่น้อง อืม ฝนนี่ตกบ่ทั่วฟ้าเลยได้ บาลัดมาแต่ทางนอกคุณบ่ได้ตกเด้ อยู่แถวในเมืองก็บ่ได้ตกอยู่แถวบ้านนอกจันบ้านแก้งโค้งก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย มาตก แถวบ้านอันนี้เลยบ้านพะโล้นี่ อยู่ห้วยยึงก็บ่ได้ตก ฝนนี่มันตกในเขตนี้เนาะ คือว่าเนาะฝนตกบ่ทั่วฟ้า เสียงฟ้าดังกลุ่มกลุ่มอยู่ได้บางเว้นนี่ พี่น้องเอ้ย โอ้มีน้ำบาดาลนำนี่นี่ เพิ่นเจาะบ่อบาดาลให้เนาะเป็นของโครงการเด้อพี่น้องเอ้ยนี่ บ้านนี้ถือว่ามีสองอันเนาะ มีสองบ่อนบ่อบาดาลนี่เขาเจ้าเจาะให้เนาะ ทางโครงการ เป็นหมู่บ้านที่ว่าบ่ทันได้มีไฟฟ้าใช้ เนาะหมู่บ้านนี่ก็เออ นี่เพิ่นยังใช้แผงโซลาร์เซลล์เพื่อสนองพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์เนาะ หับใช้ในครัวเรือน สบายดีพ่อ สบายดีเด้อ <laughs> ได้กินแลงยังมื้อนี้ โอ้เฮ็ดกินแลงหยังเด้ <laughs> โดยโดยโดยเข้าโรงเรียนมันบ่นี่แต่ห้องใดนี่ครับ บ่ ปสามนะ โอ้โธ่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบคน <laughs> สองสี่หกแปดสิบสิบเอ็ดคนเลย เดี๋ยวยากรอบบางทีเนาะโอ้บรรยากาศในยามค่ำ ตอนนี้ บรรยากาศดีขนาดเนาะอากาศเย็นสดชื่นฝนกำลังเซาตกใหม่ๆ ปาโธ่นี่กกมะขามนี่กกใหญ่คักเลยพี่น้องเอ้ย จนมีปูดเลยนี่ <laughs> สวัสดีเด้อ โอ้โธ่ อากาศดีขนาดเลย เป็นบ้านป่าบ้านดอยเนาะยามค่ำๆมานี่มันก็อากาศดีแล้วพี่น้องเอ้ย มาเมื่อกี้นี้เห็นผู้สาวเนาะ ผู้สาวนำเซลเซลอยู่ผู้สาวน้อยขึ้นใหม่ ก็คักได้ สำบายดีเด้อแม่เด้อเฮ็ดหยังอยู่เนาะ <laughs> กินข้าวแลงแล้วบ่
แม่บ่ได้ยินเราหูนวก
โอ้หูหนวก โดยโดยโอ้ยังเห็นโคกมองไหนนี่เอ้ยบ่แม่นโคกตำข้าวโดยมือพี่น้องเอ้ยแสดงว่าหมู่บ้านนี้ยังตำข้าวอยู่เนาะ บ่ลัดมาปีกายนี้เขาเจ้ายังตำข้าวอยู่นะกุบกับกุบกับมาปีนี้ก็ยังตำข้าวอยู่เนาะ โอ้งูควายเพิ่นเอาเข้าคอกแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ เวลาก็เริ่มค่ำมืดเข้ามาติ๊กๆแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาพี่น้องทุกคนย่างเลาะเข้าไปทางอันหมู่บ้านอีกเนาะ รอบหนึงเราจังสิออกไปหารถจักรแล้วก็ พาพี่น้องทุกคน กลับเมือง ยังในเมืองแล้วพี่น้องเอ้ย เขาแม่นฤดู อันนั้นนะฤดูหน้าแล้งอันซำนี้ยังบ่ได้มืดอยู่เด้ ทุกคนเอ้ย การถ่ายทำถือว่ายังโอเคดีอยู่ แต่ว่าฤดูนี้มันยังมืดไวเลยเริ่มมืดไวแล้ว ห้าโมงนี่ยังมืดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวพาทุกคนมาเลาะเบิ่งทางนี้เนาะ เลาะเข้ามาทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งภาพบรรยากาศในยามนี้เนาะ ปีหนึงเลยเด้พี่น้องเอ้ย บ่าลาบ่ได้เข้ามา หมู่บ้านแห่งนี้เนาะ ก็ยังคงรักษาความเป็นดั้งเดิม ไว้อยู่คือเก่าเนาะ หมู่บ้านสะอาดสะอาดเป็นตาน่าอยู่เนาะ หมู่บ้านมีความเป็นธรรมชาติหลายที่สุดเนาะ อยู่บ้านนี้ก็มีร้านค้าน้อยๆเลยนี่ เขาเจ้าขายเครื่อง คอยบริการให้ ชุมชนภายในหมู่บ้านนี้พี่น้องเอ้ย โอ้น้ำบาดาลนี่หลายเนาะอยู่นี่ก็มีอีกสามบ่อนแล้วเด้นี่ คิดว่ามีแต่สองบ่อนอยู่นี่ก็มีเนาะ เจ้าบ่อบาดาลไว้พี่น้องเอ้ย โอ้อยู่นี่ก็มีเลยพี่น้อง อ้างัวควายหลายขนาดเนาะ แซวๆอยู่ สบายดี <laughs> เฮ็ดหยังอยู่เนาะกินข้าวแลงแล้วบ่ สีสันบรรยากาศในยามแลงประมาณนี้ได้พี่น้องเอ้ย อืมเด็กน้อยลิ้นบนหันแซวแซวอยู่เนาะไปตามม่วนของเขาเจ้า โอ้พี่น้องเอ้ย เพื่อหลังนี้เขาเจ้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์เนาะเพื่อ สนองพลังงานไฟฟ้าจากดวงอาทิตย์นี่ แผ่นบักใหญ่เลย โอ้หมูตัวบักใหญ่พี่น้องเอ้ยเป็นหมูลาดเลยนี่หมูลาดหมูกี้ ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยค่ำมืดแล้ววันนี้ กล้องวิดีโอของบาลานเริ่มจับ ภาพบ่ได้แล้วอ้าว ลายเลยหน่อยจะม่วนเนาะ ปลา เด็กน้อยแซวแซวอยู่ในหมู่บ้านไปตามม่วนนะเขาเจ้าเนาะโอ้ เอ่อตัวยามค่ำนี่ จะยานพลาดขี้ตมเนาะแม่เนาะ <laughs> เด็กน้อยสปีดเป็นสปีดเลย
เน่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 ชาแล้วก็เลย
เดี๋ยวบาลักก็สิย่างออกไปใส่รถเนาะรถบาลักจอดหันเนาะ บาลักก็จอดรถไว้อยู่วางหันแหละ นี่อันนี้ก็เป็นโรงเรียนเขาเจ้าเนาะ โรงเรียนนี่แต่ประถมปหนึ่งจนฮอดปห้า โอ้โหสังเกตเห็นแต่ละหลังเฮือนเนาะต้องมี ครก ตำข้าวด้วยมือที่ว่าเฮ็ดด้วยกระตอไม้ใหญ่หน่อย ว่าจุดนั้นเขาเจ้ายังอาบน้ำอยู่เลยพี่น้อง น้ำสร้างหัวบ้านเนาะทั้งหมดในหมู่บ้านก็เป็น สามบ่อ ที่โครงการเขาจะมาเจาะให้ พอได้ใช้เนาะ ก็ยังเห็นอยู่ในภาพบรรยากาศนี่ เป็นมืดๆสลัวๆเนาะพี่น้องเนาะ การสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สิได้สิ้นสุดเพียงเท่านี้เนาะบ่ยาวปานใดเนาะ เพราะว่ากล้องวิดีโอเริ่มจับภาพบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เจอกันใหม่คลิปวิดีโอถัดไปเนาะคลิปวิดีโอนี้ลาทุกคนไปก่อน สบายดี